สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ได้เวลาของเกาะกระแสข่าว
สวัสดีครับนกครับ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟเอ๊ะวันนี้วันอะไรนะวันพฤหัสอยู่แล้ว
พฤหัส
<laughs> เราทุกวันพฤหัสวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 ถ้าหากว่าคุณชมเราอยู่แบบสดๆนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยตรงใกล้ๆพี่กอล์ฟตรงใกล้ศีรษะ
ใกล้ๆหัวเหน่งๆเนี่ยครับ
ชี้อย่างนี้ทุกวันเลย
ตรงนี้ครับ
<laughs> ทุกเทปเราจะชี้อย่างเงี้ยนะคะจะมี ideatv8 ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าข้างล่างเขียนว่าสด
จะมีโลโก้ใช่ครับ
ถ้าเขียนว่าสดก็หมายความว่าคุณสามารถร่วมกับทางรายการนะคะ ไม่ว่าจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ หน้าไมค์ก็โฟนอินเข้ามาก็ 076-212-921 นะคะ
ครับ
ส่วนหลังไมค์ก็คือโทรมาฝากคำถามข้อคิดเห็นที่ 081-894-5477 นะคะ 081-894-5477 แล้วก็สำหรับใครที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เข้าไปในหน้า Facebook search เป็นภาษาไทยว่าเกาะกระแสข่าวนะคะ เข้าไปกดไลค์ได้เลยนะคะ ยอดไลค์ค่อยๆขึ้นทุกสัปดาห์เลยนะคะอ่ะ
ครับ
วันนี้เรื่องของช่วงสนทนาเรามีเรื่อง
อ่าฮะ
อะไรนะคะ จริงๆถ้าพี่ก้องไม่บอกนกยังไม่รู้เลยนะว่ามันมีแล้ว ไอ้เครื่อง
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม พิจารณากับ นกมา 2-3 วันก่อนถึงวันจริงนะครับว่าเราจะเชิญแขกรับเชิญท่านใดที่เกี่ยวกับประเด็น
ค่ะ ค่ะ
ข่าวที่มันเกิดขึ้นในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จริงๆเรียนท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่มีการกวาดล้างจับยาเสพติดค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะติดตามกันว่าเยอะอย่างไร
ค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ
และ วิกฤตหรือน่าเป็นห่วงอย่างไรกับเยาวชนบ้านเราซึ่งผมจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเคยฝากทิ้งท้ายว่าผมค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่มาผลิตยาเสพติดประเภท4คูณร้อย
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีอีกครับก็ยังมีการจับอีกแล้วก็ยังเป็นพื้นที่เดิมครับคือสถานีตำรวจภูธรกระทู้นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหรือบ้านเราเรียกห้องรับแขกของโลกนะครับในเรื่องของหาดป่าตอง
ค่ะ อืม
ก็พยายามจะดูว่าเอาเรื่องอะไรที่จะเชิญแขกรับเชิญที่มันใกล้กับประเด็นตอนแรกก็ยังคุยกับทีมงานว่าน่าจะประสานหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำ4คูณร้อยหรือไม่ใช่คนเคยเสพนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้ว่ามันโทษอย่างไรซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะมีประโยชน์มันจะเป็นโทษล้วนๆแต่เพียงว่ากำลังพูดคุยมันก็มีประเด็นโผล่เข้ามา
อืม อืม ค่ะว่า
เมื่อวานล่าสุดเลย
อืม
มีโครงการติดตั้งตู้แจ้งเหตุอัจฉริยะหรือเราเรียกว่า
น่ะ
SOS นะครับในแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็คือหาดป่าตองซึ่งเป็นตู้ที่2ในการติดตั้ง
ค่ะ แสดงว่ามีมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับเมื่อก่อนมีก่อนหน้านี้1ตู้
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานมีการเปิดไปเป็นตู้ที่2ซึ่งอยู่ถนนเลียบชายหาดหรือที่เราเรียกคือถนนทวีวงศ์
ค่ะ
นะครับติดตั้งไปอีก1ตู้ผมเลยว่าก็เลยปรึกษาทีมงานว่าเอ้ย อยากคุยกับทางผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยเปิดตัวโครงการไป
ค่ะ
รายละเอียดมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่าใครเป็นผู้ทำใครเป็นคนริเริ่มไอเดียนี้มาจากไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมูลค่าของตู้เนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเลยซึ่งเมื่อวานเราไปก็มีแต่การเปิดนะครับ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
วิธีใช้เรารู้
อ๋อ
ก็เมื่อวานก็รู้คร่าวๆมาวิธีใช้กดอย่างไรแล้ว ตู้แจ้งเหตุอัจฉริยะเนี่ยครับเบื้องต้นก็คือ ผู้แจ้งไปกดมันก็จะมีกล้องมีทั้งกล้องทั้งภาพและเสียง
อืม
เมื่อกดแจ้งเหตุเนี่ย สัญญาณจะมาโชว์ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางศูนย์วิทยุของเมืองภูเก็ตก็จะแจ้งวิทยุกลับไปที่กระทู้
ค่ะ
สามารถไปหานักท่องเที่ยวที่อยู่จุดนั้นได้ค่อนข้างรวดเร็วนี่คือเจตนาของตู้นี้แต่เพียงเรายังไม่รู้รายละเอียดว่ามันทำงานได้อะไรได้มากกว่านี้ไหม
ค่ะ
ถ้ากด
แล้วมันจะยังไง
แล้วมีทั้งเสียงและภาพผมว่ามันธรรมดาไปไหม
อ่า มันจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยอัจฉริยะใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่เพราะว่าชื่อมันคือตู้แจ้งเหตุอัจฉริยะซึ่งคำว่าอัจฉริยะเนี่ยผมว่ามันต้อง
อัจฉริยะ มันต้อง smart เนี่ยมันต้องแบบว่าเหมือนสมาร์ทโฟน้เนี่ยต้องฉลาดต้องอะไรเงี้ย
ต้องโอ ใช่ มันต้องเหมือนกับโอ้ยเห็นหน้ายังไม่เท่าไหร่เห็นได้ยินเสียงเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมก็เลยคุยกับ
อ่า อืม
นกก็เลยว่าอ่ะนั้นลองติดต่อทางท่านนายก
ที่ป่าตอง
เทศมนตรีที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับคือเทศบาลเมืองป่าตองท่านก็ติดภารกิจไม่สามารถมาออนสดกับเราได้
ค่ะ ใช่จริงๆท่านตั้งใจว่าจะมาในรายการสดๆแต่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยท่านมีนัดคุยงานตอน1
ครับ ครับ
ทุ่มซึ่งท่านไม่มั่นใจว่ามันจะเสร็จทัน 3 ทุ่มไหมนะคะแต่ที่แน่ๆถ้าหากว่าท่านยังติดคุยงานอยู่แล้วเราโทรเข้าไปตอน3
ครับ จะทันไหม ครับ
ทุ่มท่านจะหยุดคุยกับเราให้
ครับก็คือท่านทิ้งกับคนคุยไปเลยมาคุยกับเราแทน
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
คือโฟนอินกับเราแต่ตัวไม่มา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ยังดีครับ
<laughs>
ผมมีความรู้สึกผมอยากรู้เรื่องนี้ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวป่าตองก็ดีนะครับหรือชาวเมืองภูเก็ตเนี่ยก็อยากรู้
ค่ะ
ว่า ตู้แจ้งเหตุอัจฉริยะมันอัจฉริยะอย่างไร
ค่ะ
ตรงนี้คือไฮไลท์ของมันก็เลยได้ประเด็นว่าแขกรับเชิญวันนี้ก็อาจจะเป็นเสียงตามสาย
ค่ะ
แต่ก็อาจจะได้กระจ่าง
ได้รู้จักมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะบางคนยังไม่ทราบเลยว่ามายังไงเนาะ
อะไรมากขึ้น ครับ ใช่ครับ คุณนกยังไม่ทราบเลยไม่ต้องใครหรอก
<laughs> ไม่ตอนไปติด
แล้วคุณนกรู้ไหมในเมืองมีอ่ะ
ฮะในเมืองก็มีเหรอ
ไม่ต้องห้าอยู่หลังร้านผมเองอยู่ตรงร้านมังกรนะครับ
มันใช้งานเหมือนกันไหมคะ
ไม่เคยเปิดตัวผมก็ไม่รู้ผมพูดตรงๆเลยท่านผู้ชมครับพูดอย่างไม่อายนะครับตู้ตีนี้สีฟ้าแล้วเขียนว่า SOS เหมือนกันแต่ที่ป่าตองเป็นสีแดง
มันไม่เหมือนกันหรือเปล่ามันอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน
แล้วนี่อะไรฮะตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดน้ำเล่นสงกรานต์เนี่ยที่ผมบอกคุณนกเหรอ
<laughs>
ผมไม่อ่านแล้วครับผมจอดรถอยู่หน้าตู้เนี่ยทุกวันมันเขียนก็คือเป็นมีปุ่มกดด้วย
ตกลงมันเป็น ค่ะ
ก็เป็น SOS SOS เนี่ยมันเป็นรหัสอยู่แล้วมอสก็คือเป็นรหัสของความช่วยเหลือด่วน
ขอความช่วยเหลือ อืม
นะฮะมันนั้นอยู่ดีเขาจะเป็นตู้หยอดน้ำแล้วไปเขียน SOS เหรอมันเป็นยี่ห้อก็ไม่ใช่แล้วหยอดน้ำไปติดอยู่ตรงหัวสะพาน
เออ เขาติดตั้งแต่
ผมมาลืมถ่ายรูปมาให้ดูจริงๆแล้ว
แต่ <chuckles> ติดตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมจะได้มาเปรียบเทียบติดอยู่นานแล้วนะคุณนก ผมจำได้ผมจอดรถเนี่ยผมเห็นทุกวันน่ะ แล้วก็ไม่เห็นมีใครมาสนใจนักท่องเที่ยวก็เคยมายืนดูอยู่
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผมมาถ่ายรูปอ่ะแต่เขาก็งงๆคือเรายังงงเลยเพราะว่า ไม่เคยมีการเปิดตัวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ
ค่ะ
หรือเปิดแล้วเราไม่รู้
นั่นสิ
หรือเราตกข่าว
เออเขาอาจจะเปิดไปแล้วก็ได้นะในเมือง หรือเปล่า
หรือเปล่ามันไม่มีนะ เพราะตรงนั้นทำกิจกรรมกันบ่อยนะครับลานมังกรลานเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ 72 พรรษา
72 พรรษามหาราชินีตรงนั้นทำกิจกรรมกันบ่อยผมเชื่อมั่นว่าติดตรงนั้นนะถูกต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่วิธีใช้
ใช้ยังไงยังไง
อย่างไรแล้ว ผมเดินไปกดแล้วมันไปโผล่ที่ไม่สมมติ
อ๋อพี่ไปกดแล้วเหรอ <laughs> นึกว่าโอ้
ผมเดินไปกดแล้วมันโผล่ที่ไหน
อ่า
แล้วผมจะคุยอะไรกับใคร
ค่ะ
มันมีกล้องด้วยมีเสียงด้วยทั้งเสียงทั้งภาพ
อ่า อ๋อเหมือนกับที่ป่าตองเลย
เหมือนทุกอย่างครับป่าตองเนี่ยเป็นสีแดง
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าบริษัทเดียวกันไหมนะครับแต่เพียงว่าของเมืองเนี่ย ของเทศบาลนครเนี่ยติดมานานก่อนป่าตอง
อืม
เสียดายผมไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูมีครับผมไม่เชื่อถ้าทางผู้บริหารเทศบาลดูอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ลองโฟนอินมาอธิบาย
ลองโทรมาคุยว่า
ให้เราเข้าใจนิดนึงว่าไอ้ตู้สีฟ้า
ค่ะ
SOS ที่ติดอยู่ตรงหัวสะพานตรงลานมังกรเรานะครับ
ค่ะ
มันคืออะไร
หรือใครที่รู้ ช่วยอธิบาย
หรือใครที่รู้ครับ
อ๋อ
ผมพูดตรงแล้วผมไม่รู้ ว่ามันติดตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ผมเห็นก็มีแล้ว <laughs>
ใช่ผมไปจอดรถเนี่ยผมเห็นแล้วมันมีแล้วแต่แล้วผมเชื่อมั่นเป็นตู้แจ้งเหตุ
มันใหญ่ไหมพี่มันใหญ่ขนาดไหน
ไม่ใหญ่ครับเป็นตู้เล็กๆแต่มันมีเสา แล้วเสาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับมีเหมือนกับเสารับสัญญาณด้วยเหมือนกับ คุณนกใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในบ้านมันจะมีหนวดสองหนวด
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
นั่นนะครับมีเราเตอร์ติดอยู่ข้างบนด้วย
ลักษณะมันเหมือนตู้โทรศัพท์ไหมหรือว่ายังไงเ
ไม่ฮะไม่มีอะไรบังเหมือนตู้โทรศัพท์แต่ตัว
ป็นโล่งๆอย่างนี้เลย
โผล่มาขึ้นเป็นฐานขึ้นมาแล้วก็โผล่เป็นสีฟ้าตู้แล้วเป็นตัวกดสีเขียวตัวตู้สีฟ้าแล้วเขียน SOS ผมเลยไม่รู้ไงว่ามันทำงานเหมือนกับป่าตองไหม ผู้บริหารเทศบาลถ้าดูรายการเรานี้รบกวนนิดนึงว่าขอไขข้อกระจ่างว่ามันคืออะไร
อ๋อ หรือใครก็ตามที่ทราบนะคะลองมาคุย
ใช่หรือใครที่ทราบว่าหรือใครเคยไปกดแล้ว ช่
<chuckles> ช่วยมาเล่าให้ฟัง
วยบอกเราด้วย ใช่ใช่ผมว่าเดี๋ยวโอ้โหแต่ผมว่าด้วยความพลาดท่านผู้ชมขอประทานโทษไว้นะโอกาสนี้ด้วยคือกี้กะจะถ่ายรูปมาเพื่อจะมาเปรียบเทียบกับของป่าตองแต่ผมเชื่อมั่นว่าเทศบาลติดจุดนี้ก็น่าจะมีจุดอื่นอีก
อ่า ของป่าตอง ที่เราไม่รู้
เพราะย่านการค้าเนี่ยมันเป็นย่านเมืองเก่าผมว่าเทศบาลน่าจะติดอีกนะ
แต่เราไม่รู้ว่าตรงไหน
เพราะเทศบาลมันติดตรงนี้มันห่างกับย่านการค้าถนนถลางพอสมควรนะ
ค่ะ
ถนนพังงามีไหมถนนรัชดามีไหมถนนถลางมีไหมอันนี้เราไม่รู้ มันไปอยู่หน้าบ้านใครไหม
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะรู้ว่าของป่าตองเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยววันนี้เราเปิดประเด็นที่ป่าตองก่อนเพราะว่าโครงการนี้เปิดไปแล้วแต่ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เปิดตัวแต่มาเปิดตัวตู้ที่2นะครับ
ค่ะ ค่ะคือนอกจากเรื่องช่วงสนทนาที่เราจะพูดถึงตู้แจ้งเหตุอัจฉริยะแล้วคุยกับท่านนายกนะคะเทศมนตรีเมืองป่าตองก็จะมีเรื่องข่าวคราวที่พี่ก๊อฟบอกว่าตอนนี้มีทั้งเรื่องกวาดล้างยาเสพติด
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งหลายคนที่ติดตามข่าวในหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆเรื่องของการตรวจเรื่องของการค้าประเวณีตามสถานบันเทิงต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีโอ้เยอะแยะมากมายข่าวเยอะมากอะสัปดาห์นี้
ค้ามนุษย์ ครับ เยอะครับ เยอะมากที่น้องทีมงานเลือกข่าวยังบอกโอ้โหพี่ข่าวพี่
นี่
มากมายไก่กอง
นี่พี่กะจะออกแบบทีเดียว
คือ แต่ผมเลือกมาแล้วนะ
<laughs>
ผมคิดอยู่เสมอว่ารายการเรา2 ชั่วโมงครึ่งไง คือจัดเสร็จอย่างที่ได้แล้วยังไม่รู้เราหมดเวลาแล้วเหรอ
วันนี้เจ้าของสถานีไม่ได้ดูค่ะพี่ไม่ต้องพยายามเนี่ย
โอ้เนี่ยผมเลยเวลาได้ใช่ไหมเจ้าของพี่อยู่เจ้าของนี้ happy birthday
วันนี้มี Happy Birthday
วันนี้ทำบุญทางบริษัทด้วยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ กี่ปีแล้ววะ
เท่าอายุ
8 ปีเหรอ
เท่าเลข 8 ปีแล้วครับ
8 ปีโอ้
มิ้นอายุเขาเปิดตั้งแต่มิ้นอายุ14อ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ ผมก็พูดไปเรื่อยครับ
44หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวช่วงหน้ามาติดตามข่าวแรกกันค่ะ
28 28 ไปเอา